เรื่องนี้ไปดูอาสากับคนบ้าอาละวาดปราบกันยาว
สวัสดีครับผมนายดาบตำรวจสุริยันสุมาลีเจ้าหน้าที่จราจรสน.คลองตันรับแจ้งเหตุผู้ชายคนหนึ่งวิกลจริต
คุณอาสาได้รับแจ้งว่ามีคนบ้าอาละวาดก็รีบมาถึงก่อนใครเลยครับเนี่ย
เอาลบเลยครับ
หลบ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 
ผมเป็นอาสาพี่ คนบ้าแล้วบ้าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่มาสองคนเองเหรอ
มาสองคนดิ
จะไหวแล้วพี่
ไหวเหลือแหละ
แน่ใจนะ
แน่ยิ่งกว่าแน่
เอาแน่ใจเข้าไปเลย
เอาไป
กามปูยักษ์เลยโอ้โห เฮ้ยเบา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 โอ้ยยักษ์อาละวาดเลยเฮ้ยเอา โอ้เฮ้ยหักมาแล้วว้ายหนีหนีหนีเบาโอ้โหตายตายโอ้ย
มาทำไมอ่ะ
แป๊บนึงโทรตามเพื่อนก่อน แป๊บเดียวโทรตามเพื่อน
ไหนว่าไหวไงเจอไปตุ้มเดียวตามเพื่อนเลยแต่ก็ต้องตามนะครับมันแข็งแรงมากครับแล้วพอตามเพื่อนมาได้ โอ้โหนั่นไงเพียบเลย มาเยอะๆดีมาก
เดี๋ยวก่อนพี่ มันแข็งแรงมาก ต้องช่วยกันหลายคนพี่แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะย่องเข้าไปข้างหลังล็อกมันไว้พวกพี่ก็ใส่เต็มที่เลยนะ
เอาอีก
พี่ใส่ให้เต็มที่เลยนะอย่าเบานะพี่มันแข็งแรงมาก
เฮ้ยแต่เรารู้ทางเข้าเราเข้าก่อนก็ได้เอา ล็อกแล้วโอ้โห
ล็อกได้แล้วรีบๆไปแล้วล็อกได้แล้ว
เร็วๆมาช่วยพี่เขาเร็ว ว้ายเปลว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 ว้ายไอ้เฮ้ยล็อกไม่อยู่
เอาอยู่นะเดี๋ยวผมตาย
เฮ้ยโอ้โหเปลวเปลวเพื่อนมาเร็วเร็ว โอ้ย พลาดโอ้โห โดนโอ้ยพลาดพลาดโอ้ย เฮ้ยดูบ้างดูบ้างโอ้โห มุนทั่วไปหมดแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บมากเลย ยอมเจ็บแล้วเจ็บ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 มากเลย
มันบอกว่ามันเจ็บมากมันยอมแล้วพี่ไหนขอดูหน้ามันสิมันโดนแค่ไหนถึงบอกว่าเจ็บมากเนี่ย
อ้าวใส่กิ๊กเลย
อ้าวเฮ้ยทำไมหน้าไม่เป็นอะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยยังไงเนี่ย ยังเละเฮ้ยเพื่อน
โอ้โห โดนคนบ้าต่อยหน้าเละขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่โดนคนบ้า
อ้าวแล้วโดนใคร
โอ้โห
อ้าวเหลอเวรกรรมโดนเพื่อนต่อยว่ะโอ้ยอุตส่าห์เก่งมาตั้งแต่แรกมันจบไม่สวยตรงเพื่อนพลาดเนี่ยเละเลยเพื่อนเอ้ย
อาสาทั้ง6 7เขาก็ลุมจับโอ้โหสู้กันนานมีอาสาคนหนึ่งตาเขียวปากฉีก จมูกแตกก็เลยถามว่าเฮ้ยมึงโดนคนบ้าต่อยเลยไอ้นั่นบอกคนบ้าอะไรแล้วก็พวกเนี่ยต่อยกันต่อยผิดต่อยถูกหรือใส่กันเองอะเจ็บเองคนบ้าไม่เป็นไรเลย
งานนี้คุณอาสาอยากจะโกรธก็คงโกรธไม่ถูกเพราะไม่รู้หมัดใครเป็นหมัดใคร
ขอขอบคุณดาบตำรวจสุริยันสุมาลีผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.คลองตันเจ้าของเรื่องเจ็บเยอะกว่าคนบ้า